เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องกำไรขาดทุนใช่ไหมเช่นสมมตินุซื้อของมาชิ้นหนึ่งในราคา 400 บาท
ครูครับวันนี้ผมถือเงินมาเยอะพอดีเลย
ทำไมวันนี้นุถือเงินมาโรงเรียนเยอะจังเลยอะคะ
เอามาออมครับ
อ๋อเอามาออมเหรอคะเอามาจากไหนเนี่ยเงินเยอะขนาดนี้เนี่ย
กรีดยางช่วยแม่
กรีดยางช่วยแม่โอเค อย่าหายนะระวังหายถือมาเยอะ
ใหม่บิววันนี้จะกินอะไรวันนี้วันเกิดเราเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
เราไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
เราไปหยอดน้ำกรดช่วยแม่อะ
จริงเหรอ
จริงสิ
งั้นเราเอาสองอันนี้เลย แล้วก็อันนี้ด้วย
ซื้อเยอะชนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่เหรอคะ
200ค่ะ
นี่ค่ะ
200พอดีเนาะ
ค่ะ
นักเรียนมาออมเงินค่ะ
ฝากมาจากบาทฝาก20 บาท เอ้าเฮียไปใส่
ตามเบิ่งดีๆติ
บ่เห็น
ปาไปเบิ่งในกระเป๋าโรงเรียน
เดี๋ยวสิหาก่อน
เห็นบ่ บ่เห็น บ่เห็นเลย
ฝากไว้ ก่อนที่ เขียนใต้คุณ ลง ครูครับตังค์ผมหาย
หายเท่าไหร่คะ
200 บาทครับ
200หายที่ไหนพอจะจำได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ถ้างั้นถ้ามีคนมาแจ้งเดี๋ยวครูจะบอกนะ
ครับ
แม่หนูกลับมาแล้ว
นุ่นมาหาแม่หน่อยลูก
ได้ค่ะ หนูกำลังไปค่ะ
แม่เรียกหนูมามีอะไรเหรอคะ
นุ่น ตอนขากลับจากโรงเรียนแม่ฝากซื้อยาด้วยนะลูก
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเลิกเรียนหนูจะรีบซื้อมาให้ค่ะ ถึงคาบพละแล้วเราไปเล่นพละกันเถอะ ไปสิ
โอลาเลือกคู่ เลือกคู่
หมดเวลาแล้วไปเรียนคาบต่อไปกันเถอะ
นั่นเงินใครน่ะ เงินใครไม่รู้เอาไปแจ้งครูกันเถอะปะ
ไปกินน้ำกันปะปะปะ หวายตังเราหายอ่ะ หาดูดีๆสิ เราหาดีๆแล้ว มันตกอยู่ที่สนามหรือเปล่า พาเราไปหาหน่อยได้ไหม ได้
หวายเป็นไงบ้างเจอตังเราไหม
ไม่เจอเลย
แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ ตังนั้นเราต้องเอาไปซื้อยาให้แม่ด้วย ครูคะหนูทำตังหายค่ะ
หายเท่าไหร่อะคะ
200 บาทค่ะ
200 บาททำไมหนูถือเงินโรงเรียนเยอะจังเลยอะลูก
พอดีแม่ให้เงินหนูมาซื้อยาให้ค่ะ แต่หนูเดินทำตังหาย หนูก็เลยไม่ได้ซื้อไปให้แม่ค่ะ
200 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคเพราะว่ามันตรงกับจำนวนที่น้องเขาเก็บได้เลยทีหลังถ้าถือเงินมาเยอะเก็บไว้ดีๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นุเรามีอะไรจะบอกอ่ะ นายจำได้ไหมว่าตอนที่นายทำตังหายอ่ะเรานี่แหละเป็นคนเก็บได้แค่เราไม่ได้คืนเฉยๆเรารู้แล้วแหละเพราะเราก็เคยทำตังหายเหมือนนาย เราขอโทษนะเราเอามาคืนแล้วอ่ะ เราขอโทษจริงๆนะ แม่คะหนูซื้อยามาให้แล้วค่ะ